ใครที่อยากมีโชคในปีนี้ ต้องทำอย่างไร มารับฟังท่านอาจารย์แขกรือเสาะกันได้เลยค่ะ 4 อย่าง ที่ทำให้เราไม่มีโชคลาภในปีนี้ มีตรงไหนบ้างคะ
ใครที่หน้าบ้านไม่ดีเนี่ย คำว่าหน้าบ้านไม่ดีคือหนึ่ง หน้าบ้าน ตรงกลางบ้านหรือด้านหน้าเนี่ย มีท่อน้ำทิ้งอยู่หน้าบ้านท่อน้ำทิ้งของสาธารณะ อยู่หน้าบ้านหนึ่ง สองหน้าบ้านเป็นคลองนะ หน้าบ้านเป็นคลอง สามไฟสาธารณะหน้าบ้านดับ สี่ หน้าบ้านเป็นมีถังขยะสาธารณะตั้ง อยู่ตำแหน่งหันหน้าออก ตำแหน่งหันหน้าออกขวามือ อยู่ด้านหน้าขวามือเวลาอยู่ในบ้านแล้วหันหน้าออกไป นี่คือภายนอก ส่วนภายใน คนที่ตั้งน้ำนิ่งอยู่ขวามือหันหน้าออกอยู่ขวามือตำแหน่งเดียวกันเนี่ย มีน้ำนิ่งมีบ่อน้ำนิ่งมีตุ่มน้ำไม่เปิดไม่ใช้ มีหินก้อนใหญ่ๆตั้ง ไฟหน้าบ้านดับ หลังคาจุดนี้รั่ว หรือพื้นแตก อะไรเงี้ยมันจะเป็นตัวขัดลาภของปีนี้เลย
อยากมีโชคลาภอยู่เรื่อยๆ ปีนี้ต้องใช้ฮูอะไรคะ
ก่อนหน้านี้2 อาทิตย์ เราได้ออกฮูหงแดงก็คือฮูอันนี้ เนี่ยเราออกฮูอันนี้ให้สมาชิกไปก่อนเพื่อนเลย ก็คือฮูหงแดง ไอ้ฮูนี่แหละ เป็นฮูเรียกโชค เป็นฮูเรียกโชค ที่มันตรงประเด็นที่สุดและรุนแรงที่สุด ของอาทิตย์ที่ผ่านไป ก่อนหน้าอาทิตย์นี้ส่วนอาทิตย์นี้ที่ออกเนี่ย เป็นฮูเต่าดำเป็นฮูเต่าดำ ก็คือติดหลังบ้านเป็นฮูเต่าดำที่ติดหลังบ้าน ใครที่ ถูกหวยและติดฮูนี้นะ มันก็จะเข้าสู่ทวีคูณมันก็จะเริ่มสะสม เริ่มสะสมเข้าไป ส่วนคนที่ ถูกแล้วถูกอีกขอด้วยครับถูกแล้วถูกอีกถูกไปเลย ให้ถูกได้สวยงามค่ะหลักแสนดีแล้วกศิลา ปีนี้ต้องได้บ้านกศิลาปีนี้ต้องได้บ้าน ก็อย่างที่บอก ใครที่ไม่ถูกนะกลับไปดูหน้าบ้านตัวเราเองก่อนอันดับแรกเพราะว่าตำแหน่งหน้าบ้านเนี่ยเป็นตำแหน่งในการเรียกโชคเรียกโชคลาภเข้าสู่บ้านเข้าสู่ตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหน้าบ้านไม่สวยงามหน้าบ้านมีวิบาก มีอุปสรรค เป็นของไม่ดีเงี้ย มันก็จะทำให้โชคลาภไม่ค่อยเข้าบ้าน โชคลาภไม่ค่อยเข้าบ้าน ส่วนด้วยเหตุนี่แหละเราก็เลยออกคูหงแดง เพื่อเรียกโชคและให้โชคสะสมให้พลังงานสะสมให้พลังงานเงินสะสมให้พลังงานเงินเข้าหา แล้วก็มาอาทิตย์นี้เป็นหูเต่าดำก็คือให้พลังงานสะสมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เราได้บอกไปแล้ว
หูหงแดงค่ายคาถาไฟ ติดหน้าบ้าน ติดก่อนพระอาทิตย์ตกดิน แล้วให้เผาหูกระดาษใต้หูที่ติดหน้าบ้าน บูชาแบบใส่กรอบทอง 1,200 บาท หูค่ายคาถาเต่าดำ ติดภายในบ้านช่วงด้านหลังบ้าน หูเต่าดำจะหันหน้าไปทางหน้าบ้าน เมื่อติดเรียบร้อยให้นำหูเต่าดำกระดาษ สีเหลือง เผาหน้าหูเต่าดำที่ติด บูชาแบบใส่กรอบทอง 1,200 บาท สมาชิกที่ต้องการบูชา ทักไลน์มีตังสงขลาได้เลยค่ะ โน้ตร้านพระเครื่องมีตังสงขลา ยินดีให้บริการค่ะ